ขายออนไลน์เหมือนเหมือนกัน ทำไมประสบความสำเร็จต่างกัน สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือ Unique Selling Point หรือ ยู เอส พี ที่จะบอกลูกค้าได้ว่าทำไมต้องซื้อเพจคุณไม่ซื้อเพจชาวบ้าน เพจคุณมีอะไรที่เจ๋งกว่าตัวอย่างเช่น คุณขายมีดค่ะ และมีดคุณคมกว่า เพราะได้รับรางวัลการันตี เมื่อเทียบกับมีดแบรนด์อื่น คุณขายพิซซ่าค่ะ พิซซ่าที่อื่นอาจจะต้องใช้เวลาจัดส่ง หนึ่ง ชั่วโมง โดมิโนพิซซ่าบอกว่าถ้าภายในครึ่งชั่วโมงคุณไม่ได้รับพิซซ่าส่งฟรี สิ่งนี้เรียกว่า Unique Selling Point และจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้เพจหนึ่งเพจมีผู้ติดตาม และเราจะยิง ad โฆษณาหรือการแจกโบชัวของเราไปยังกลุ่มเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพ ไปเจอกันในคอร์สเรียนนี้ค่ะ กับคอร์สเรียน หก วัน หก วิชา เรียนตั้งแต่สร้างเพจ ยิง ad หาลูกค้า มีแม่ค้าออนไลน์มา sharing เคล็ดลับความสำเร็จค่ะ และรวมถึงวิชาการขายบน ไอ จี การสร้างตัวตนบน TikTok อย่าลืมว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ถ้าคุณมีคนดูเป็นล้านวิว คุณไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว และการแต่งภาพให้เพิ่มมูลค่าด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ทั้งหมดนี้จากราคาเต็ม เก้าพันแปดร้อย สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ add เข้ามาที่ ไลน์ แอดด้านล่างค่ะ เพื่อรับสิทธิ์ วี ไอ พี ค่ะ เคล็ดลับบางข้อในคลาสเรียนจากอาจารย์ที่การันตีด้วยยอดขายบนโลกออนไลน์ แค่เพียงเคล็ดลับเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตบนโลกออนไลน์ของคุณทั้งชีวิต แล้วคุณจะรู้ว่าเงินเป็นล้านๆซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างบนโลกออนไลน์ ไปเรียนกันนะคะ